เราจะมาลองกันนะครับ อันนี้เป็น DC High Volt 6 แผ่นอนุกรม นะครับ 6 แผ่นอนุกรมได้มา 220 โวลต์ ตอนนี้ 9 โมงสบายๆ นะครับ มอเตอร์ตัวนี้กินวัตต์น้อย แล้วก็ผ่าน switching ตัวนี้ แค่ 8 แอมป์เองนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ใช้ประมาณ 2-3 แอมป์เพราะว่าโหลดเป็นพัดลมจะกินกระแสน้อย เพราะฉะนั้น switching ตัวนี้สามารถจะใช้ DC AC ได้นะครับ เราก็ต่อ 6 แผ่นอนุกรม นะครับ เข้า L กับ N นะครับ เข้า LN นะครับ เป็นไฟบวก ไฟลบนะครับ นี่นะฮะ เข้าทางด้านนี้นะครับ เป็น DC 6 แผ่น โซลาร์เซลล์6แผ่นนะครับ อนุกรม แล้วก็ออกเป็น DC นะครับ 24 โวลต์ ก็ไปเข้ากับมอเตอร์ Universal ซึ่งได้พัดลมและใช้ 1 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นการจะใช้มอเตอร์ที่เป็นแบบ แปลงถ่านนะครับ กับไฟ DC เนี่ยเราสามารถ ทำได้หลายรูปแบบนะครับ ต้องการแรงลมสูงเร็วกว่านี้ เราก็เปลี่ยนเป็น 48 โวลต์ หรือจะเอารุ่น 48 โวลต์ใส่ volume ปรับโวลต์นะครับ ลดแรงดันลมนะครับ ลดแรงดันปุ๊บ มอเตอร์ก็จะหมุนช้าลงช้าลงจนถึงได้ต่ำสุดคือ 12 โวลต์ ลมก็จะเบาๆ ขอบคุณที่รับชม